เว็บขั้นเทพเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมได้หลายเกมเลย โดยเฉพาะ Free Fire RoV นะครับหลักๆก็ Free Fire นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกมากๆนะครับ ลิงก์ด้านล่างปักหมุดเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้ ก็จะมาอัปเดตเรื่องการผูกบัญชีนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนบัญชีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ครบ 15 วันแล้วนะครับก็ดูที่ตั้งค่าของเรานะครับ บัญชีและพื้นฐานนะครับ ตรงนี้นะ บัญชีและพื้นฐานตอนนี้บอมก็ล็อกอินสถานะ Facebook ไปนะครับ แล้วก็อีเมลกู้คืนก็เมลสำเร็จแล้วเห็นปะ
โอเค เดี๋ยวเราไปอยู่หน้า ID กันเลยดีกว่านะครับว่า ID เข้าได้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะก็ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าสุ่มได้จริงนะครับทุกคนเนาะก็มีแจก ID ไปแล้ว500กว่า ID นะครับทุกคนเนาะก็ไม่เชื่อไปดูหน้าเพจได้นะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับโอเค โอเคครับก็นี่เลยนะครับ ID ปักธงนะครับใครที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้อยากลองเล่น ID ปักธงนะครับก็ลองสุ่มได้ดูนะครับบอกเลยว่าใครดวงดีอาจจะรอบเดียวได้เหมือนพี่บอมนะครับเนาะก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับลองคุ้มดูนะครับบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับเนาะก็ลองสุ่มดูครับคลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับเปปปี้นุกเกอร์นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยครับ
มันไม่ขึ้นเวลาแล้วนะครับสำเร็จแล้วปุ๊บนะฮะ เราจะทำการเปลี่ยนหรือว่าปลดการผูกบัญชีก็ได้นะครับปลดก็ได้เปลี่ยนก็ได้ได้หมดนะฮะตรงนี้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนนะครับเห็นปะ กรุณาใส่เมลสำหรับการกู้คืนและรับรหัสความปลอดภัยนะครับ เราจะใส่ตรงนี้เลยก็ได้เมลของเราที่ใส่ไปนั่นแหละนะครับ ใส่ตรงนี้นะใส่เข้าไปเปลี่ยนปุ๊บ กดตรงนี้ก็ได้หรือว่า เราจะ ออกไปทำข้างนอกก็ได้นะครับ เข้าใจไหมตรงนี้ออกระบบปั๊ม ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ใส่คำว่าการกู้คืนท้ายสุด การกู้คืนบัญชีปั๊บ ตรงเนี้ยเห็นปะเขาก็สอนอยู่นะ ใส่เมลสำรองที่เพิ่มไว้สำหรับการกู้คืนยืนยันและกู้คืนบัญชีนะครับ เห็นปะ จำเป็นต้องเป็นอีเมลสำหรับกู้คืนที่เชื่อมไว้ เพื่อกู้คืนบัญชีของคุณนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับ ไปเลยปั๊บแล้วก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ ใส่เมลของเรานะครับปึ๊บ พี่บอมแต่พี่บอมยังไม่ทำนะ เพราะว่าพี่บอมคิดว่าเฟซไปก่อนนะครับ แต่ถ้าสำคัญที่สุดหรือว่าปลอดภัยที่สุดเขาบอกว่าเป็น Google นะแล้วก็ใส่ล็อกอินได้ครับ แต่พี่บอมว่าตอนนี้เฟซก็ใส่ได้เฟซอยู่นะครับ แล้วก็ล็อกอินไปนะครับ แล้วก็หลายๆคนอยากอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วผมจะย้ายแบบ Google มาเฟซได้ไหมได้ แล้วก็จะย้ายเฟซไป Google ได้ไหมได้ จะย้ายเฟซไปเฟซได้ไหมได้ครับเฟซอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยนะแต่เราต้องผูกนะ เดี๋ยวผมล็อกอินก่อน เนี่ย บางครั้งเนี่ยเฟซมันบั๊กอะไรเงี้ยใช่ปะแบบเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม ก็เป็นหลายๆส่วนอะไรเงี้ย อาจจะแบบเข้าไม่ได้เงี้ยอาจจะชอบบั๊กอะไรเงี้ยหรือว่าผมเปลี่ยนให้ดูเลยดีกว่าไหมคุณดูเอาปะ ผมเปลี่ยนให้ดูเลยไหมฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูเลยป่ะคนดูง่ายดีนะฮะ เนี่ยเฟซมันชอบ bug แบบนี้ครับคนดูเห็นป่ะ login connect อะไรเงี้ยชอบ bug ชอบอะไรเงี้ยนะครับ no connect อะไรเงี้ยเห็นป่ะ ชอบ bug เราก็เปลี่ยนไปเลยครับปุ๊บ เราก็ใส่เมลของเราไปเลย เฟซมันชอบ bug จริงๆนะครับเห็นป่ะตอนนี้ bug ไปละนะครับ กรอกเสร็จนะครับแล้วก็กด ยืนยันนะครับปุ๊บเห็นปะมันก็จะเขียนว่า ข้อมูลบัญชีเลือก บัญชีแพลตฟอร์มใหม่เพื่อกู้คืนบัญชีของเกมนะแล้วก็เลือก Google ครับ ป่ะ แล้วก็เลือกเลยนะฮะแล้วก็ add account เราใหม่นะครับ add ไปครับผม ก็เป็นเมลของเราอะครับจำได้ไหมเมลที่เราผูกปั๊บ นะฮะ เราก็ผูกไปครับ รหัสอะไรก็ใส่ให้เรียบร้อยนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะเขาใส่รหัสก่อน ตัวนี้บอมอาจจะเซ็นเซอร์นะครับคนดูเพราะว่ามันสำคัญนะรหัสอะไรเงี้ย เนาะสำคัญนิดนึงนะฮะ มาก็กรอกรหัสครับปึ๊บ มันก็จะส่งมาให้บอมปึ๊บ เราบอกว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็กดว่าใช่นี่ฉันเองอะไรเงี้ยครับ กดยืนยันไปครับ ปึ๊บไป กดยืนยันไหมครับ ยืนยันนอนยันไหมครับผมนะฮะ รอล็อกอินครับปึ้ม คำขอล้มเหลวเปลี่ยนบัญชีในแพลตฟอร์มฮะ ล้มเหลวเฉยนะฮะ โอเคครับเนาะทุกคนก็สรุปนะครับเมื่อกี้ที่ผมแบบว่าล็อกอินไปนะครับก็คือ ไอเมลพี่บอมอะ ทำการแบบว่าล็อกอินเกมไปแล้วนะครับก็เลยแบบเปลี่ยนเมลใหม่ <laughs> ก็เลยสมัครเมลใหม่นะครับเอาสรุปแล้วคือเราต้องเป็นเมลที่แบบว่า ไม่ได้ล็อกอินเกมไว้นะครับเข้าใจไหมนะครับผมเนาะก็ต้องล็อกอินไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ เข้าแบบว่าไม่ได้มันจะขึ้นว่าล้มเหลวนะครับเนาะก็เอาเป็นว่าให้สมัครเมลใหม่ดีกว่านะครับจะดีที่สุดนะครับผมเนาะตอนนี้เลยนะตอนนี้ดีที่สุดแต่ถ้าแบบว่าถ้าทุกคนแบบปลอดภัยว่าคิดว่า เมลเราไม่ได้ล็อกอินเกมอย่างเงี้ยเราก็ย้ายได้เลยนะครับย้ายจากเฟซไปเมลได้เลยหรือว่าจะเอาเมลย้ายเฟซก็ได้นะครับตามนั้นได้เลยนะครับไม่ต้องแบบ รอได้เลยนะครับก็คือทำได้เลยถ้าครบ15วันแล้วนะครับนี่ผมก็เอาเมลตัวใหม่เข้าไปละนะครับก็รออีก14วันนะครับค่อยแบบเชื่อม Google ไว้อะไรเงี้ยไว้กู้คืนอะไรเงี้ยครับก็เอาเป็นเมลที่แบบว่าไม่มีนะแนะนำว่าไม่มีนะครับหรือว่าให้สมัครใหม่เลยก็ได้นะครับสมัครเมลใหม่เลยนะครับ ก็ไม่ยากเนาะการสมัครเมลนะอาจจะว่าไม่ยากนะครับผมช่วงนี้เนาะง่ายๆเลยนะครับก็สมัครใหม่นะครับโอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับผิดพลาดอะไรประการไหนหรือสงสัยก็ลองพิมพ์มาก็ได้ครับเดี๋ยว จะช่วยตอบนะครับผมเนาะโอเคฮะ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ